สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทริปที่พัทยากันค่ะพัทยากลางกัน
อืม
วันนี้เรามาบ้านพัก ก็อยู่บ้านพักอะไรนะลิชชี่
ทริปทริปที่ไม่ได้นัดทริปที่แบบ
ที่ ทริปที่แบบมาไวมาก พูดปุ๊บมาปั๊บเลย
ไหนไปดูบ้านพักหน่อยดิ
โอเค
เราเดี๋ยวไปดูบ้าน
โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านพักกันนะคะ
ดูบ้านพัก
อ่ะเดินทางนี้
ถ่ายระวังคอนเตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู
เป็นสระว่ายน้ำไหม
เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำก่อน
เออสระว่ายน้ำไหม
สระว่ายน้ำก่อน
เออ อันนี้เอามากินกี่คนเนี่ย
วันนี้เรามากันแปดคนแล้วก็เพิ่มมาอีกคนหนึ่ง
แปดคน เรามากันเจ็ดไม่ใช่เหรอ
แปดแปด
เฮ้ยมึงนับผิดมีใครเกินมาปะเนี่ยไม่เอานะ
แปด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 นี่สระว่ายน้ำเรา
นี่จะเป็นสระว่ายน้
ไหนใครใครคนหนึงกระโดดลงไปดูดิว่ามันลึกไหม
สระว่ายน้ำ
ำยอมอันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ
อันนี้สระว่ายน้ำใหญ่มากทุกคน
ใหญ่มากอะ
อันนี้เราเลือกเองกับมือนะ หรูมากหรูมาก
น่ากลัวเลยนิดนึงนะบ้านอ่ะ
หรูมาก
บ้านน่ากลัวนิดนึงนะ
น่ากลัว อันนี้เดินมาก็จะมีไฟมีไฟมีไฟ
รอด้วยเดี๋ยวลื่น เดี๋ยวตากล้องลื่น
นี่นี่นี่
อืมพอดีว่าวันนี้เรามาถึงกันเย็นไปหน่อยนะคะ มันเลยมืด
เป็นสวนไม่รู้ว่ามี
อุ้ย
มาถึงกันเย็นมาก มันมืดมาก
มีมะ มีมะม่วงให้เราเด็ดกินหรือเปล่า มีสไลเดอร์ด้วยนะทุกคน แล้วก็มีที่กินข้าวนะ
ไหนไปลองเล่นให้ดูหน่อยครับเร็วๆไปลองเล่นให้ดูหน่อยเร็วๆ
ได้เหรอ ได้เหรอ
เราสาว
โอ้โห
คอนเทนต์นี้ไม่ได้แล้วแหละ
มันจะไม่อำนวยดิ
เออ เดี๋ยวเราไปดูประชากรในห้องกันนะคะ
เดี๋ยวไปดู อ่า ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูประชากรในบ้านกันดีกว่าว่ามีกี่คน อาจจะแบบว่ายุ่งเหยิงหน่อย
ยุ่งเหยิงก่อน
บ้านก็อาจจะเป็นแนวฝรั่งแนวฝรั่งนี่นะ
ทักทายหน่อยค่ะสาวเพื่อนสาวไปไหนเพื่อนสาวฉันไปไหน
เราไปดูห้องนอนกันดีกว่าทุกคน
ไหนศูนย์ศูนย์ร่วมเราอยู่ไหน
นี่อันนี้อันอันนี้ห้องนอนอันนี้อันนี้คร่าวๆก่อนนะ
อันนี้จะเป็นห้อง
อันนี้เก็บห้องเก็บเสียงไหมครับ
อ๋อ
อันนี้ยังยังยังไม่ได้ทดลองเหรอ
ฮะ เดี๋ยวทดลองแค่นี้ทดลองหน่อยนะ
เออยังไม่ได้ทดลอง
โอเค
อันนี้มีหลายห้องนะ
มีหลายห้องมาก มีสองห้องสามห้องโอเค
อ่าอันนี้ อันนี้ก็ห้องนอน
อันนี้ห้องใคร
อันนี้ห้อง อันนี้ห้องห้องนิ่ม
อืม
อันนี้ห้องเพื่อนอีกคนนึง
อันนี้ห้องเพื่อนอีกคนนึง
อ๋อ
โอเค
แล้วก็มีห้อง
มีห้องข้างบนอีก
ห้องบนเรา
อุ้ยน่าจะถ่ายกล้องสั่นดีโอ้
เราไปดูห้องบนดีกว่า
ถ่ายใกล้เกินถ่ายไกล
ไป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 
ห้องบนมีใครทำอะไรอยู่หรือเปล่านะเราอัดคลิปอยู่นะทุกคนเก็บก่อนนะ
ไปเลย
ทุกคนเราแบบทำคอนเทนต์อยู่นะ
นี่นะ
อันนี้จะเป็นประชากรในห้องของพวกเรานะคะ
ห้องข้างบนใหญ่มาก อันนี้เพื่อนเรานะคะ
เป็น ผู้หญิงทั้งเลย
อันนี้ห้องข้างบนสไตล์ฝรั่งเลยมีห้องน้ำในตัวด้วยทุกคน
ไหนลองขี้ด้วย
โอ้
อันนี้นะคะเราคืนนี้เราก็จะมาปาร์ตี้กันเดี๋ย่วขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เราเจอกันเจอกันอีกคลิปหนึ่งคลิปหลังเออ
ใช เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันตอนไปชายหาดดีกว่า ไปตอนตอนหาดดีกว่า
เออ
โอเค บ๊ายบาย
เอ่
ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดแล้วนะคะ
อ
โอเค
ดูบรรยากาศ
เดินเดินไปหาดกันดีกว่า ลมดีมากเลย
รวมบรรยากาศโดยรวม ลมแรงมาก ลมแรงมาก
หันไปทางนู้นหน่อยค่ะ
ลมแรงจริง
นี่นะคะหาดโดยรวมในตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง
บรรยากาศดีมาก แล้วคือสั่งอะไรมากินคะ
พิซซ่าค่ะกินพิซซ่า
กินพิซซ่า กินทะเล
กินพิซซ่าก็หลายอย่างมาก นี่ช่วย
โอ้โห ลม
เยี่ยม
เหยียบ
เออไอไอแพดเปิดไอแพดมาเล่นบอลเล่นบอลมาเนี่ยเล่นแม่ตีโดนกูยุ่งเลยนะ
พิซซ่า